สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมอาร์เซนอลก็ใช้ชุดผสมนะให้โอกาสเด็กๆนะครับผมก็เปิดบ้านไล่กระซวกโบลตันเวอร์เดอร์ไปขาดลอยนะครับ5-1ฉลุยรอบ 4 หรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมหน่อยนะครับผมทีนี้มาดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้กันนะครับผมโดยมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็ rotation นะครับจากเกมบุกเสมอแมนซิตี้2-2นะครับผมโดยส่งเจ้าหนูแจ็คพอตเตอร์วัย 16 ปีเฝ้าเสาพร้อมดาวรุ่ง 3 คนอย่างจอร์จนิโคลูอิสเกลลี่แล้วก็อีธานเอ็นวาเนลี่นะครับผมส่วนแนวรุกเนี่ยก็เป็นบุกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงโดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมผู้รักษาประตูก็เป็นเจ้าหนูแจ็คพอตเตอร์กองหลัง 4 คนคู่เซนเตอร์ก็เป็นยาคุบคิวิออจับคู่กับริคาโดคาราฟิออรี่ ทางซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นเจ้าหนูจอร์จนิโคนะครับผมส่วนซ้ายก็เป็นไมลูอิสเกลลี่กองกลาง 3 ตัวนะครับผมนำโดยพี่ใหญ่อย่างพี่จอนะแล้วก็น้องข้าวดีแคนไลท์อีกคนก็จะเป็นเจ้าหนูอีธานเอ็นมาเนลี่ แนวรุก 3 คนก็จะเป็นบุกโยซาก้าทางขวาซ้ายลาฮิมเซอร์ลิงหน้าเป้าก็เป็นกาเบลเชซุส ด้านทีมเยือนโบลตันของเอียนอีแวตนะครับผมฝากความหวังลาดตะข่ายไว้ที่อารอนคอลลินแล้วก็จอห์นแม็กอาร์ตี้นะโดยเกมนี้มาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นลุคเซาวูดกองหลัง 3 คนนะครับเป็นคิดโฟริโนโจเซฟริคาโดซานโตสแล้วก็เอียนโทกองกลาง 5 ตัวนะครับ3ตัวกลางเป็น เดมซี่ จอร์จซีฮานแล้วก็สกอตอาร์ฟิลริมเส้น 2 ตัวเนี่ยเป็นจอร์จคอกลี่กับแลนเดลวิลเลียมแนวรุกก็จะเป็นอารอนคอลลินกับจอห์นแม็กอาร์ตี้ ออกสตาร์ทครึ่งแรกมานะครับนาทีที่ 16 สาวกกันเนอร์ก็ได้เฮนะครับเมื่อจอร์จนิโคคอสบอลเข้ากลางมาแนวรับโบตันสกัดไม่ดีมาเข้าทางดิแคนไลท์นะซัดนอกกรอบส่งบอลเสียบมุมตะข่ายเข้าไปอย่างงดงามนะครับผมให้อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 นาทีที่ 37 นะครับผมอาร์เซนอลก็มาได้เม็ดที่ 2 นำห่างจากจังหวะที่ไมลูอิสเกลี่นะครับผมแทงทะลุช่องให้กับลาฮิมสเตอร์ลิงหลุดเข้าไปคอสมาหน้าปากประตูให้กับอีธานเอ็นวาเนลี่นะครับล้มตัวยิงเข้าไปให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนำห่างเป็น2-0 เวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับผมจบครึ่งแรกอาร์เซนอลขึ้นนำโบลตันเวอร์เดอร์ไป2-0 ครึ่งหลังเริ่มมาได้แค่ 4 นาทีนะครับผมอาร์เซนอลนำห่างเป็น3-0 จากความผิดพลาดของกองหลังโบลตันนะโดนดีแคนไลท์ตัดบอลก่อนแทงเร็วให้กับอีธานเอ็นวาเนลี่นะครับหลุดเข้าไปซัดส่วนตัวลุกเซาวูดเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าหนูวัย 17 ปีในเกมนี้ แต่นาทีที่ 53 นะครับโบลตันก็มาตีไข่แตกได้สำเร็จจากจังหวะโต้กลับเร็วจอห์นแม็กอาร์ตี้แทงบอลให้กับอารอนคอลลินหลุดเดี่ยวเข้าไปก่อนโยกหลบไอ้หนูแจ็คพอตเตอร์ในด่านไอ้ปืนใหญ่ยิงสวนเข้าไปโล่งๆนะครับผมทำให้โบลตันไล่มาเป็น1-3 แต่อาร์เซนอลก็มาพังสกอร์นำห่างเป็น4-1 ในนาทีที่ 64 จากจังหวะที่บุกโยซาก้านะครับซัดมุมแคบยัดเข้าไปติดเซฟในด่านโบลตันก่อนบอลทะลักมาเข้าทางไลฮิมสเตอร์ลิงที่ตามซ้ำเข้าไปซึ่งเป็นประตูแรกของเจ้าตัวนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมทำให้อาร์เซนอลออกนำโบลตันเป็น4-1 นาทีที่ 77 นะครับอาร์เซนอลมาได้ประตูออกนำไกลเป็น 5-1 จากจังหวะที่สเตอร์ลิงตะลุยเข้ามาซัดด้วยซ้ายไปติดเซฟก่อนบอลลอยมาโดนคายฮาแวร์ตนะครับที่เพิ่งลงไปตวัดบอลเข้าไปนะครับผมทำให้อาร์เซนอลออกนำห่างโบลตันไป 5-1 แล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะครับผม ทำให้อาร์เซนอลผ่านเข้าไปเล่นรอบ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมโดยผลประกบคู่เนี่ยอาร์เซนอลเจองานไม่หนักนะครับเป็นการบุกไปเยือนเปสตันนอร์ทเอน ส่วนบิ๊กแมตช์ในรอบนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยหลังเกมนะครับมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมกล่าวชมเหล่าดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีนะครับหลังจากพวกเขาได้ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่เปิดบ้านเอาชนะโบลตันวันเดอร์เลอร์คู่แข่งจากลีกวันไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 เกมนี้อาร์เตต้าส่งแข้งเยาวชนหลายคนเป็นตัวจริงนะครับประกอบด้วยแจ็คพอตเตอร์ผู้รักษาประตูวัย 16 ปีโจชัวนิโคนะครับแนวรับวัย 18 ปีไมลูอิสเกลลี่ในวัย 18 ปีแล้วก็อีธานเอ็นวาเนลี่นะครับอายุ 17 ปี ทั้งนี้นะครับเอ็นวาเนลี่ก็ทำได้ 2 ประตูในเกมนี้ด้วยนะส่วนแจ็คพอตเตอร์เนี่ยก็กลายเป็นนักเตะอายุที่น้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นเกมแบบเป็นทางการให้กับอาร์เซนอลโดยเป็นการทำลายสถิติเดิมของเชสฟาเบกัสในขณะเดียวกันเนี่ย อาร์เตต้าก็เปลี่ยนดาวรุ่งลงไปในช่วงครึ่งหลังอีก 2 คนนะครับได้แก่มาดินี่คากูลี่แนวรับวัย 18 ปีซึ่งน่าอาจจะแก่เกินวัยไปนิดนึงแล้วก็มีลักษณะความคล้ายคลึงกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงเป็นอิสมาเอลคาเบียแนวรุกวัย 18 ปี โดยอาร์เตต้ากล่าวว่านักเตะบางคนต้องไปโรงเรียนตอนเช้าในวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำคุณจะเห็นได้จากสีหน้าพวกเขาเลยว่าพวกเขาดีใจกันมากๆมันเป็นเรื่องที่ดีกว่าเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสลงเล่นแบบจริงจังพวกเขาคู่ควรกับการได้มาอยู่ตรงจุดนี้และพอถึงเวลาแล้วก็เล่นได้ดีจริงๆที่พวกเขาพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่ตอนปรีซีซั่นแล้วว่าสามารถเล่นในระดับนี้ได้และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้เราเชื่อมั่นพวกเขาและทำงานให้ลุล่วงได้มันจำเป็นต้องทำให้เหล่านักเตะดาวรุ่งได้เห็นว่าประตูมันเปิดกว้างสำหรับพวกเขาต้องให้พวกเขารู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะได้ลงเล่นให้พวกเขาเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ก็หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะถือเป็นการส่งข้อความให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเรื่องนั้นไปในตัว ต้องให้เครดิตอย่างมากกับบรรดาคนที่เกี่ยวข้องในอะคาเดมี่พวกเขามีส่วนช่วยอย่างมากและทำให้เราได้นักเตะเหล่านี้มาใช้งานดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมเช่นกัน ส่วนมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลอัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับโดยกล่าวว่ามันกินระยะเวลาหนึ่งแล้วนับตั้งแต่ผมมีข้อความในหนังสือโปรแกรมครั้งสุดท้ายดังนั้นผมจึงคิดว่าผมจะเริ่มพูดถึงอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดของผม ผมมีปัญหาข้อเท้าบิดที่เลวร้ายและเอ็นของผมได้รับความเสียหายแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลและตอนนี้ผมพยายามฟื้นร่างกายอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ผมกำลังเดินหน้าและผมรู้สึกดีขึ้นในทุกๆวันผมกำลังทำงานหนักและสิ่งเดียวที่ผมคิดคือการกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะ สำหรับวันนี้ที่เป็นวันอัดคลิปนะก็เป็นวันเกิดของเจ้าหนูไมลูอิสเกลลี่นะเจ้าของวลีมึงเป็นใครจากฮาแลนด์นะก็ขอให้น้อง มีความสุขมากๆในวัย18ปีแล้วนะก็เดี๋ยวถ้าเล่นดีอย่างนี้ก็น่าจะมีโอกาสเรื่อยๆนะครับผม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับอาร์เซนอลมีคิวเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโดยจะเตะกันในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนเวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ช่วงนี้โปรแกรมก็จะถี่เลยทีเดียวนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลหรือสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ